เดี๋ยวอ่ะ
ไม่เอานะคะ นี่ เดี๋ยวเราเนี่ยมีของรางวัลให้ด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับน่ารักน่ารักแบบนี้ อยากได้ไหมคะ อ่า
อยากได้ของรางวัลหรือว่าอยากได้ใจริทไปครองครับ
นิดนึง แล้วแต่ก็ถามให้ถามให้งั้นถ้าอยากได้อันหลังแล้วต้องทำยังไงอะคะ
อ๋อ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ที่มีอยู่แค่นี้ก็น่ารักใจจะขาดแล้ว
แหมปากหวานนี้แฟนคลับไม่รักได้ยังไงเนาะ
อย่าบอกว่าวันนี้แฟนคลับริทน่ารักมากจริงครับปกติจะใส่กันมาแต่เสื้อสีเขียว
ทำไมคะ อ่า
แต่วันนี้
วันนี้ สีชมพูมาด้วยครับ
เน่น่ารักมากๆเลยนะคะ
เขาเรียกว่ารู้งานพอรู้ว่าศิลปินของตัวเองมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเมืองไทยประกันชีวิตปุ๊บก็แต่งตัวมาเต็มถูกไหมเออ
เพราะว่าตอนนี้ลิศเขาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเมืองไทยสไมล์คลับ
เดี๋ยว
ใช
งานนิดนึงแล้วกันค่ะลิศอยากจะให้ลิศเชิญชวนแฟนคลับหรือว่าทุกท่านค่ะที่อยู่ในงาน
่
Money Expo ในครั้งนี้เนี่ยเข้าร่วมกับกิจกรรมแห่งรอยยิ้มและความสุข
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับสำหรับแฟนคลับริทหรือว่าทุกๆท่านนะครับที่เดินอยู่ในงาน Money Money Expo นี้นะครับก็อยากให้ลองเข้ามาดูที่บูธของเมืองไทยประกันชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ
อยากให้มาลองดูเขาเรียกว่านะประกันต่างๆนะครับกรมธรรม์ต่างๆอ่า
ใช่แล้วก็ อ่าแล้วเมืองไทยสไมล์คลับก็ถือว่าเป็นต้นตำรับแห่งความสุขอย่างแท้จริงใช่
ค่ะ
ใช่
ไหมก็จะมีแคมเปญต่างๆอ่า
อย่างตอนนี้ก็มีแคมเปญอะไรอย่างนี้ของริทกับกันก็เป็นแคมเปญอะไรครับ อะไรนะ ช็อปชิมชิลนะครับแบบว่ามามีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยให้เราร่วมสนุกด้วยกันให้เราร่วมทำไปด้วยกัน
อ่
ใช่แล้วค่ะ
นะครับอืม
านะคะก็ถือว่าเป็นต้นตำรับแห่งความสุขและรอยยิ้มอย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
มาแจกของรางวัลหน่อยแล้วกัน
เออ
เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วเอ๊ะตุ๊กตาพร้อมกับลายเซ็นลิสหอมหน่อยไหม
ครับ
ก่อนเลยค่ะน้องเล็ก นี่น้องกอดน้องหอมนะคะถ้าอยากได้
อะไรนะให้กอด อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อให้ลิศกอดโอเค
ไม่ใช่ให้ลิ้นกอดให้ลิ้นกอดอ่ะเดี๋ยวถามคำถามเลยนะคะใครอยากได้ยกมือค่ะ อ่ะถ้าเกิดใครอยากได้นะคะต้องตอบได้นะคะว่าสโลแกนของเมืองไทยประกันชีวิตมี สโลแกนว่าอะไร
ใครจะตอบใครจะตอบตีลังกาลาวด็อกสิบรอบค่ะ
เออ
อ้าวไม่เห็นทำลิศคนไหนได้เลย
จิ้มเลยจิ้มเลยน้องลิศจิ้มเลยน้องลิศอยากได้ใครคะ
คนไหนคะ
โอ้ตายมีหลายคนด้วย
หนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะน้องลิศ
อ่าอ่าอยู่หน้าสุดอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่า
ให้ขึ้นค่ะ
ขึ้นมา
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องขึ้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปถามข้างล่างเลยนะคะ
ไม่ใช่เราไม่ให้เดินขึ้นมาให้ตีลังกาเราดอก
อ๋อ
เอ้ ย
ลาเล่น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 มามา
ใจอ่อนมากก็ทำไม่ได้อะ
อ่ะสโลแกน
สโลแกนค่ะสโลแกนของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะมีสโลแกนว่าอะไร
ขึ้นมา ขึ้นหรอไม่ขึ้นลูก ว่า
เมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัย ถูกต้อง รับเลยค่ะ รับจากมือน้องฤทธิ์เลยนะคะ โอ้ยเอาให้อิจฉากันไปนะ ยังไม่หมด
ลอง
ร้องไห้เลยนะคะ เอาคืนมาเลยเสียใจขนาดนั้น
ร้องไห้ลูก ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น
ดีใจครับดีใจครับ
ดีใจเหรอคะ
อ่ะ
อ่ะยังมีพานอีก
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ เรามีความสุขและรอยยิ้มมาให้อีก อยากได้หรือเปล่า
แจกเลยให้ลิศแจกเลยลิศอยากแจกเอาไปเล
น้องฤทธิ์แจกเลยค่ะให้เอาให้ทั่วถึงเลยนะคะ
ย
ยื่นหรือโยนครับยื่นเนาะ
อย่าดันมานะ
แล้วแต่แล้วแต่จะโยนก็ได้เดี๋ยวข้างหลังไม่ได้
อย่าดันนะ
จะโยนก็ได้
ลิศ
อ่า
อ่ะลิศแจกเลยอ่ะละค่ะแล้วก็เดี๋ยวใครนะคะที่มีสติกเกอร์ติดของลิศไว้เดี๋ยวมา standby ที่ข้างเวทีสิบคนถ่ายรูปโพลารอยด์กับลิศนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณลิศเดอะสตาร์ขอเสียงกรี๊ดให้ลิศหน่อยแล้
อ่าแต่ก่อนน้องฤทธิ์จะจากไปนะคะ
ว ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาในส่วนของชมบูธนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการกรอกแบบสอบถามกับพี่ๆเหล่าตัวแทนของเรานะคะวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรามีการจับฉลากนะคะเพื่อลุ้นรับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
รอบหน้าค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีกับน้องกวางเดอะสตาร์
เอาละค่ะขอขอบคุณน้องฤทธิ์มากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ค่ะรอบหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยลูกคนไหนจะให้ดอกไม้น้องอ่ะให้ดอกไม้พี่เขาอ่ะ